ชาตรีศรีชน นักร้องเสียงเสน่ห์มากความสามารถ เขียนเพลงเก่ง ร้องเพลงเพราะมีเอกลักษณ์ประจำตัว ระดับอัจฉริยะ เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานอมตะไว้มากมาย ทั้งในฐานะนักร้อง และในฐานะร้องเองแต่งเอง เช่นเพลง สาวผักไห่
โอกาสหน้าพี่จะมาใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไล บ้านผักไห่อยุธยา
สมัครรักสมัครแฟน
คุณเอ๋ยสงสัยไม่เคยมีแฟนที่จะมาเกี่ยวแขนผู้เป็นแฟนของคุณ
ช้ำรักจากเมืองชน วอนแฟนเพลง ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เขาแต่งเองร้องเอง ชื่อชาตรีศรีชนครองใจแฟนเพลง ชีวิตของชาตรีกำลังไปได้สวย แต่จู่ๆขณะที่กำลังดังๆอยู่นั้น ก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาอย่างพลิกล็อก ปีนั้นเป็นปี 2513 อายุของชาตรีศรีชนครบเกณฑ์ทหารพอดี เขาถูกเกณฑ์ทหาร แต่เพลงของเขากำลังดังหลายเพลง เป็นช่วงที่กำลังมีชื่อเสียง งานด้านวงดนตรีล้นมือ ต้องเดินสายไปแสดงดนตรีทั่วทุกภาคทั่วประเทศ จึงยังไม่ได้ไปรายงานตัวเข้ากองประจำการ โดยเขากะว่าอยากจะบันทึกเพลงตุนเอาไว้ให้มากๆ เมื่อเข้าเป็นทหารแล้ว เพลงของเขาจะได้ออกสู่ท้องตลาดให้แฟนเพลงได้ฟังอย่างต่อเนื่อง และตั้งใจไว้ว่าสิ้นสงกรานต์ปี 2514 จะกราบลาแฟนเพลง เพื่อไปรายงานตัวเข้ากรมกอง นี่คือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่เป็นเช่นนั้น วันที่ 3 เมษายน 2514 ชาตรีศรีชนได้นำวงดนตรีไปเปิดแสดงที่จังหวัดระยอง เมื่อเขาร้องเพลงหน้าเวทีได้เพียง 5 เพลง ได้แก่เพลง หลังคาแดง สมัครรักสมัครแฟน ธรณีชีวิตโฉมนาง และกล่อมหอ ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและสารวัตรทหาร 4 นายขึ้นไปบนเวทีและจับกุมตัวเขาไปในทันทีในข้อหาหนีทหาร ก่อให้เกิดความโกลาหลด้านหน้าเวที คนดูแฟนเพลงต่างโห่ร้องไม่พอใจ ที่เจ้าหน้าที่กระทำการอย่างไม่ให้เกียรติ อย่างน้อยก็น่าจะให้ชาตรีแสดงให้จบเสียก่อนแล้วค่อยจับกุม คดีหนีทหารไม่ได้เป็นคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรง ไม่ได้เป็นนักโทษฆ่าคนตาย ทำไมถึงกับต้องจับกุมตัวกันบนเวทีด้วย ข้อมูลที่ว่าชาตรีศรีชนโดนจับบนเวทีนี้สืบค้นตรงกันหลายที่ รวมทั้งอนุชาสายชน หรือสุบินลีเสงน้องชายแท้ๆของชาตรีศรีชนก็เคยให้สัมภาษณ์โดยพูดเกี่ยวพันถึงเหตุการณ์นี้ไว้ว่าวันที่พี่ชาตรีโดนจับบนเวทีผมไม่ได้ไปเพราะก่อนหน้านั้นไปเล่นที่เพชรบูรณ์ผมต่อว่าเขาไปเรื่องหนึ่งเขาเลยไล่ผมลงผมก็ลงรถเลยหลังจากนั้นอีก 2-3 วันเขาก็โดนจับชาตรีศรีชนถูกศาลตัดสินจำคุก2 ปีแต่ในปี 2514 เป็นปีรัชดาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 25 ปีในวันที่ 9 มิถุนายน 2514 เขาจึงได้รับอภัยโทษเหลือจำคุกเพียง 3 เดือนกับ 12 วัน เล่ากันว่าชาตรีเอ่ยถึงสาเหตุที่เจ้าตัวถูกจับว่าถูกกลั่นแกล้ง ซึ่งมีข้อมูลหนึ่งที่สนับสนุนแนวคิดนี้คือนักเขียนคอลัมนิสต์สายเพลงลูกทุ่งชื่อดังคนหนึ่ง กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่าการที่ชาตรีศรีชนถูกจับอาจมีชนวนเหตุมาจากนิสัยของเขาที่แต่งเพลงเก็บเงินเองจนไม่แบ่งให้พวกนายห้างใหญ่ๆที่เป็นเสมือนขาใหญ่ของวงการนี้แม้จะมีเสียงเตือนว่าให้เขายอมแก่ค่ายใหญ่พวกนั้นก็ตามแต่คนอย่างชาตรีมีหรือจะยอมเขายอมหักไม่ยอมงอกับฝั่งนั้นเมื่อตัวเองมีชนะติดหลังเรื่องเกณฑ์ทหารนี้ด้วยก็อาจเป็นแผลให้ผู้ไม่หวังดีได้โอกาสกลั่นแกล้งเขาหากเขายอมเสียเปรียบก็อาจไม่ติดคุกช่วงนี้ถือเป็นช่วงหักเหอย่างใหญ่หลวงของนักเพลงยอดฝีมือที่หลายคนยกย่องเขาเป็นอัจฉริยะเป็นเทพแห่งเสียงเพลงก่อนที่ชาตรีจะติดคุกเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในนิตยสารโลกดาราสัมภาษณ์โดยสมชายทองขาวเขายอมรับว่าเสพเครื่องมึนเมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์กัญชาเคยตั้งใจว่าเมื่อเข้ารายงานตัวเป็นทหารรับใช้ชาติ2 ปีชีวิตการเป็นทหารคงจะทำให้เขาเป็นคนดีเลิกละจากอบายมุขเหล่านี้ได้แต่ก็มาติดคุกเสียก่อนเมื่อพ้นโทษเขารวบรวมนักร้องตั้งวงขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยมีสำนักงานอยู่ที่เลขที่ 161/20 ซอยบุภาสวรรค์จรัญสนิทวงศ์บางกอกน้อยธนบุรีรับงานแสดงทั่วไปเพลงที่ออกมาช่วงนี้และได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงก็เช่นเพลงวอนแฟนเพลงซึ่งเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อเรียกคะแนนความสงสารความเห็นใจความนิยมให้กลับคืนมาอย่างไรก็ดีชีวิตของเขาที่ข้องแวะกับเหล้ามาตลอดทำให้สุขภาพย่ำแย่บ่อยครั้งต้องหิ้วปีกขึ้นมาแสดงด้วยซ้ำไปเมื่อพ้นโทษออกมาไม่นานเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมิชชั่นเนื่องจากเส้นโลหิตในสมองแตกแต่แพทย์ก็สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้เพราะนำส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีเมื่อเขาหายป่วยแล้วก็นำวงออกทำการแสดงทั่วไปประสบความสำเร็จบ้างขาดทุนบ้างช่วงหลังชีวิตเริ่มลุ่มลุ่มดอนดอนเพราะมีปัญหาด้านสุขภาพที่สะสมมานานจึงทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจทรุดโทรมต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อบำบัดรักษาอยู่บ่อยครั้งจนในที่สุดก็ต้องยุบวงดนตรีในบั้นปลายชีวิตเขาได้แยกทางกันอยู่กับภรรยาที่ชื่อปราณีศรีชนและลูกๆเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2532 ร่างกายของชาตรีศรีชนไม่อาจต้านทานกับโรคภัยไข้เจ็บที่โถมกระหน่ำซ้ำซัดเขาครั้งแล้วครั้งเล่าในที่สุดนักร้องขวัญใจประชาชนชาตรีศรีชนก็เสียชีวิตด้วยโรคสุราเรื้อรังจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกในวัย 40 ปีลาลับจากไปอย่างไม่มีวันกลับท่ามกลางความเสียใจของมิตรรักแฟนเพลงแต่ก็ได้ฝากเสียงเพลงเพราะๆไว้ให้ลูกหลานให้คนรุ่นหลังได้ฟังได้ซาบซึ้งจนถึงทุกวันนี้ เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2556 เวลา 23:40 น.ขณะที่พันตำรวจโทช่วงโชติมงคลธนายุทธพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเข้าเวรทำหน้าที่อยู่นั้นนายประสิทธิ์ประเสริฐกิตติกุลตัวแทนของบริษัท G Patent จำกัดผู้รับมอบอำนาจช่วงจากบริษัท GMM Music Publishing International จำกัดกับพวกรวม7บริษัทได้เดินทางเข้าแจ้งความว่านักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังไหมไทยใจตะวันหรือนายมนชัยรักษาชาติอายุ 45 ปีอยู่บ้านเลขที่ 164 หมู่ 10 บ้านหัวแห่ตำบลธัญญาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นำเพลงที่บริษัทเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มาร้องเผยแพร่บนเวทีคอนเสิร์ตพระเอกใหญ่ไหมไทยใจตะวันปะทะก้านตองที่จัดขึ้นริมถนนพัทยาสาย 3 โดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งนี้ก่อนจะหมดสัญญาทางแกรมมี่ได้ส่งหนังสือแจ้งเตือนถึง3ครั้งแต่ไม่มีการตอบกลับมาแต่อย่างใดขณะที่นายมนชัยยังรับงานแสดงคอนเสิร์ตด้วยตนเองและร้องเพลงของค่ายแกรมมี่ทำให้ค่ายเพลงได้รับความเสียหายหลังรับแจ้งจึงประสานพันตำรวจโทพงศวัสดิ์วงวานสารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีโกวิทสวัสดิ์มงคลพร้อมกำลังตำรวจสภ.เมืองพัทยาและตำรวจจังหวัดชลบุรีประมาณ10นายเดินทางไปยังบริเวณริมถนนพัทยาสาย 3 ตรงข้ามร้านอัมพรซีฟู้ดย่านพัทยากลางหมู่ 9 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงเพื่อตรวจสอบเมื่อไปถึงพบว่าคอนเสิร์ตดังกล่าวได้ล้อมรั้วเก็บเงินค่าเข้าชมในอัตราผู้ใหญ่120 บาทเด็ก50 บาทและชาวต่างชาติจำนวน150 บาทส่วนภายในงานมีแฟนเพลงทั้งไทยและต่างชาติมาร่วมชมคอนเสิร์ตประมาณ 1,500 คนทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมาเล็กน้อยในระหว่างนั้นนายมนชัยหรือไหมไทยกำลังร้องเพลงถูกทิ้งที่พัทยาเป็นเพลงสุดท้ายก่อนที่จะลงจากเวทีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ด้านล่างจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่นายมนชัยกลับเดินหนีไปขึ้นรถบัสประจำวงและพยายามหลบหน้าผู้สื่อข่าวที่ไปรอบันทึกภาพอยู่ต่อมาตำรวจได้ขึ้นไปเจรจาจนกระทั่งนายมนชัยยอมมอบตัวแต่ขอร้องไม่ให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพเพราะเกรงว่าแฟนเพลงจะแตกตื่นจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวขึ้นรถออกไปทางด้านหลังเวทีมาทำการสอบสวนที่สภ.เมืองพัทยาจากการเจรจาพูดคุยกับบริษัทกว่า30 นาทีเบื้องต้นไหมไทยใจตะวันได้ยกมือไหว้และกล่าวขอโทษตัวแทนบริษัทและแฟนเพลงที่ตนเองทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการส่วนงานคอนเสิร์ตครั้งต่อไปที่จังหวัดระยองซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 อาจจะต้องยกเลิกกับทางผู้ว่าจ้างเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะทำเรื่องขอประกันตัวต่อไปโดยนายมนชัยหรือไหมไทยใจตะวันเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากตนออกจากวงสิงห์อีสานได้เข้ามาเป็นนักร้องในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ประมาณ 6 ปีและเพิ่งจะหมดสัญญาในวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาต่อมาตนก็ได้ตระเวนไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆกระทั่งทางบริษัท GMM Grammy มีหนังสือมาเตือนว่าไม่ให้นำเพลงที่แกรมมี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไปร้องเผยแพร่เนื่องจากไหมไทยหมดสัญญากับทางบริษัทแล้ว และหากจะนำไปร้องก็ต้องไปพูดคุยกันอีกครั้งแต่ตนไม่มีความรู้เรื่องนี้และไม่มีฝ่ายกฎหมายประจำวงจึงได้นำเพลงมาร้องโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการจึงอยากกราบขอโทษและขอขมาผู้บริหารบริษัทและจะขอเข้าพบเพื่อพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยในเรื่องคดีภายหลังทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่าคดีนี้สามารถยอมความกันได้หากทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ถือว่าคดีนี้สิ้นสุดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและอนุญาตให้นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปเป็นวงเงิน 100,000 บาทในเวลาต่อมามีรายงานข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 บริษัท G-Patent ได้มีหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงที่สืบเนื่องเหตุการณ์ดังกล่าวว่าที่ผ่านมาบริษัทได้ให้ความสำคัญและรณรงค์เรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์มาโดยตลอดสำหรับกรณีนี้ไหมไทยใจตะวันได้ทำการเปิดแสดงคอนเสิร์ตและใช้ผลงานเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้เข้ามาขออนุญาตใช้เพลงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัทโดยนายกษมะอดิศัยปัญญาผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนธุรกิจเพลงบริษัท GMM Grammy กล่าวว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวก่อนหน้านี้ทางบริษัทได้ดำเนินการทุกส่วนแล้วเช่นการแจ้งเรื่องการขอใช้งานเพลงของบริษัทซึ่งบริษัทมีหน้าที่ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้ผู้สร้างสรรค์งานเพลงโดยปกติแล้วเมื่อศิลปินนั้นหมดสัญญาศิลปินกับบริษัททางบริษัทก็จะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนของไหมไทยใจตะวันนั้นหากต้องการใช้งานเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทก็สามารถทำได้เพียงเข้ามาขออนุญาตและทางบริษัทออกหนังสืออนุญาตให้เป็นลายลักษณ์อักษรก็สามารถนำไปใช้ได้กติกาการขออนุญาตใช้ลิขสิทธิ์เป็นกติกาสากลใช้กันทั่วโลกอยู่แล้วสำหรับกรณีของไหมไทยนั้นเบื้องต้นไหมไทยก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะเข้ามาเจรจากับทางบริษัทซึ่งหากตกลงกันได้คดีนี้ก็สามารถยอมความกันได้ทั้งนี้ในปัจจุบันศิลปินในสังกัดยังต้องขออนุญาตและจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับผู้สร้างสรรค์งานเพลงดังนั้นกรณีที่ศิลปินหมดสัญญาก็ควรต้องปฏิบัติตามเช่นเดียวกันส่วนการใช้งานเพลงซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทนั้นหากผู้ใดมีความประสงค์ที่จะใช้งานอันเป็นลิขสิทธิ์และหรือสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาใดๆเพื่อการแสดงไม่ว่าจะภายในประเทศหรือต่างประเทศจะต้องขออนุญาตและได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากบริษัทก่อนทุกครั้งหากศิลปินนำงานที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทไปใช้โดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากบริษัทก่อนล่วงหน้าถือว่าศิลปินนั้นมีเจตนาละเมิดงานอันเป็นลิขสิทธิ์ซึ่งบริษัทจะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัททั้งในทางแพ่งและทางอาญาต่อไปสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ลงเอยด้วยดีเมื่อไหมไทยหัวใจศิลป์ซึ่งเป็นชื่อใหม่ของไหมไทยใจตะวันหลังหมดสัญญากับแกรมมี่โกลด์ได้เดินทางไปที่แกรมมี่เพื่อขอใช้ลิขสิทธิ์ไปทำการแสดงอย่างถูกต้องโดยเดินเครื่องจัดเต็มคอนเสิร์ตเปิดวงฤดูกาลปี 2556 ถึง 2557 เน้นแสงสีเสียงสุดตระการตา พร้อมเพลงดังจากแกรมมี่ และในเวลาต่อมาผ่านไปหลายปี ในวาระฉลอง 25 ปีแกรมมี่โกลด์ไหมไทยหัวใจศิลป์ก็ได้หวนมาร่วมงานกับแกรมมี่โกลด์อีกครั้ง เพื่อร่วมในโปรเจกต์ใหญ่ 25 ปีแกรมมี่โกลด์ 25 ปีแห่งความผูกพัน ฉันและเธอ ซึ่งไหมไทยเป็นหนึ่งใน 13 ศิลปินที่หมดสัญญาไปแล้ว และได้กลับมาร่วมงานอีกครั้ง โดยมีนักร้องหลายคนที่หมดสัญญาแล้วก็กลับมาร่วมงานนี้เช่นกัน อาทิเท่อุเทนพรหมินทร์ ดวงจันทร์สุวรรณี ออสโอภาส เอกราชสุวรรณภูมิ เอกพลมนตรการ พรชัยวรรณศรี เป็นต้น โดยในโปรเจกต์นี้ไหมไทยได้เลือกเพลงดังกลับคำสาลาของไหมภิรมย์พรมาร้องใหม่ในแบบฉบับของไหมไทยเอง ถือได้ว่าข่าวนี้ในช่วงเกิดขึ้นสดๆใหม่ๆร้อนๆอาจดูเป็นเรื่องน่าตกใจและดูร้ายแรง แต่ดังคำกล่าวว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ในที่สุดแล้วเรื่องราวก็คลี่คลายและจบลงอย่างลงตัวกันทุกฝ่าย